แป๊บหนึ่งจบเลย จบเลยเหรอ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอ
หนูจะขออวยพรให้สั้นๆพี่โอนิดนึงนะ ขอให้พี่โอจงอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วันณะผ่องโสภิตสำริดผล สุขพลันสำราญบันดาลดลภาระล้นก้าวหน้าสถาพร พรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้พรนั้นเกิดกับพี่โอ และขอให้พี่โอจง Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆค่ะพี่โอ
หนูจะขออวยพรให้สั้นๆพี่โอนิดนึงนะขอให้พี่โอจงอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วันณะผ่องโสภิตสำริดผล สุขพลังสำราญบันดาลดล
เอ้ยยังไงยังไงสิ Day to you. Happy birthday to you.